มันโดดมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วหนึ่งมันขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่ง
เข้าแล้วเข้าแล้วขึ้นแล้วหนึ่ง สวยสวย
สวยลงหนึ่งสวย
เหลือสองพี่เหลือสอง
สองสอง
รูดดิรูดดิเออสวย
ตายตาย
เหลือตัวเดียวบนหินบนหินเหลือตัวเดียวเดี๋ยวผมผมเล็งให้ผมล็อกบนหินอยู่ล็อกบนหินอยู่
อีกอีก
ไปผมเอาละเฮ้เฮ้เฮ้ทีวีไปหาเดียแล้วทุกคนทีวีหาเดียบิวติสบีวันไปหมดเลย
เก๋ เรื่องจิตใจ
ผมรอผมรอคุณตั้งนานแล้วเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าของจะหมดหรือเปล่านะแต่มีโอกาสเกลือสูงมากแต่เราต้อง เราต้องเสี่ยงดวงอะเออเราต้องเสี่ยงดวง
ไม่เกลือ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 
ชุดเต็มอะ
น้องน้องน้องคิดให้ทุกอย่างละ
เซตโฮมด้วยนะ
คิดอะไรไม่ออก
มันอยู่ในบ้านไหมตอนเนี้ย
ข้าวข้าว
อ่ะสองนี้อันนี้นี่โลเกตโลเกตขึ้นไปขึ้นไปโลเกตขึ้นไปปุ๊บคุณขยับฮอมันออกเลยนะแล้วก็บันไดเอาคุณแบ่งกันคนละสองอันครึ่งอันนี้อ่ะบันได อันนี้คุณเก็บไว้
เออ
บีวันมายัง
เดี๋ยว
บิติล่ะเดียอ่ะ
เดี๋ยวโอเค
อะไรอะไรเออ
โอเค
เอาเอาแม่บ้อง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 เดี๋ยวผมไปแจกข้างในแม่บ้องอ่ะ ไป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 
เดี๋ยวตัดไม้รอแล้วใช่ไหม
แต่ไม้จะโดดเข้าเลยสร้างบนหินนั่นน่ะ มันจะมีขี้เกียจปีนเข้าเลยมันเถอะคิดเลยเนาะ
อ่าเดี๋ยวเร็ว ยาผมน้อย
ยาผมก็น้อย
น้องมีสิบหลอดน้องยังเข้าเลยเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไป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 ขี่ฮอลงขี่ฮอลงขี่ฮอลง
ปืนอยู่บ้านไหนเนี่ย
สร้างไม่ได้ไปเธอเข้า
เออบ้านนั้นอะ
เดี๋ยวเข้าไป
ไปข้างล่างดีกว่าข้างล่างดีกว่าข้างล่างดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวทางนี้เข้าไม่ได้เอามันเข้าทางนู้น
ข้างล่างได้สองประตูเลยรวดเดียว คุมข้างบนไว้มีความคุมข้างบนไว้พี่บึ้มแล้ว
เดี๋ยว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 
ทำไมคุณไม่เข้าทางที่ผมมาเมื่อกี้ล่ะ
เรากำลังจะเข้านี่ไงโธ่ ของอยู่หายไปเนี่ย
มาคุมคุมข้างบนสองข้างล่างคุมผมอีกหนึ่งมา
เจมเจมไอ เดี๋ยวเอานี่ลงก่อนเอาฮอลงก่อน
ไปเขาจะบึ้มข้างล่างเขาบึ้มข้างล่างเดี๋ยวขี่ฮอกลับเลย ถ้ามีอะไรเดี๋ยวขึ้นขี่ฮอกลับเลยมีคนมีโลเกตอยู่ไหมเหรอโอ้โหโลเกตเจ็ดสิบนี่เธอถึงว่ามันเนี่ย
คุมข้างบนสองข้างล่างหนึ่งโอเค ข้างบนคุมสองนะวิ่งวิ่งอย่าอย่าโดนยิงล้มล่ะ อันนี้ไข่บิวตี้บิวตี้อันนี้ไปบิวตี้อันนี้ไป
เอ้ย
ติดตัวไว้ติดตัวไว้
ไม่รู้แล้วน้องคือใคร
ผมยิงนะจะยิงนะ กาลาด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  ประตูแยกสามเลยต้องยิงเข้าต้องยิงเข้าในบิวตี้ยิงยัดเข้ามาที่ข้างในมันเป็นกาลาดดูดูผมเข้ามาดูหน่อยเขาดูหน่อยเห็นปะเห็นปะยิงยัดตรงผมนี่ยัดเข้ามาตรงผมนี่มันเป็นประตูติดกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วทีเถอะเร็ว
ถอยใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวตาย ยิง
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมมีลูกเดียวนะ
เฮ้ย <laughs>
ยังมีชนบทกับเราอยู่เนี่ย
ผมจะยิงผมจะยิงบิตตี้อยู่เฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้านนี้ใครเข้าเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
แป๊บนึงนะพี่เดียต้องกินน้ำก่อน
อยู่ที่ประตูวนว่ะ
กินอะไรไม่ต้องกิน
ดูซ้ายเลยเนี่ย
ข้างบนง่ายกว่าไหมเจมส์
เอาละ
ผมเข้ามาข้างในเนี่ยข้างในมันแบบหลอนๆกันรูปแปลงข้างในแปลกแปลกๆอยู่
เราตามเครื่องแล้วอ่ะ มันโล่งๆเลยเหรอ
ฟังลูกสองวะ
ออฟไลน์เหรอ
ไม่รู้มันตอนแรกที่
เจมส์ข้างบนมันก็เปิดอยู่นี่
ข้างบนเปิดยังไง
ไหวนะไหวนะ ของพอเปล่า
อ่าแล้วประตูมันวนไปยังไงวะเนี่ยผมไม่เข้าใจ
เดี๋ยว
อะไร
เห็นหัวผมปะ
ไหนวะ
ผมงงแปลนแปลนตรงเนี้ยพี่ติ๊ด
ข้างบนสุด
ไหนอะ
ตามประตูเลยไหม
ไหนไหน ประตูกระดาษนั่นแหละ
อ่ะ
เอ้าประตูบนน่าจะคุ้มเลยนะ
วินิจโดดอยู่บนหัวมึงยังไม่เห็นเลยวะ
อย่าเดินผมจะยิงอย่าเดินอย่าเดินอย่าเดิน
ได้แป๊บแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง ห้องนี้เดี๋ยวขอขอแปะดูแป๊บนึง
ไม่มีผมดูแล้ว
ยิงเลย
ของอยู่ไฮนี่แหละตามเข้ามาตามไฮเข้ามา ตรงแล้วตรงแล้วเลี้ยวขวาเฮ้ยใครมาวะน่ะ
อ้าว
เป็นบ้านโคตรงงเลยจะยิงนะ
เออใครมาวะ เรื่องนี้อยู่
ไปแปะบันได
อยู่ตรงนั้นแหละ
หืม
เจอกล่องเจอกล่องเจอกล่องแล้วเจอห้องของยังไม่สุดยังไม่สุดอีกประตูหนึ่งอีกประตูหนึ่ง
อยู่ไฮนี่เปล่า
ประตูหนึ่งใกล้ๆสุดละ เจอ airdrop หูยมีเท่าไฟร้อยหนึ่ง
ลองมาเป็นนะ ไป
เก็บก่อนนะ
ไปได้อ่ะมีคนมาบ้านหิน
อยู่ไหน
อยู่ทางซ้ายปะ
คุมข้างนอกมันเข้ามาไม่ได้หรอก
น่าจะอยู่ทางซ้าย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้พี่ไม่รู้ไม่รู้
คุมคุมสบายสบายไม่ต้องไปยิงสู้หรอกเอาถ้ามันปีนคอยยิง
เดี๋ยวก่อนพี่พี่มีพี่มีโบนะ ตอนนั้น
เอเค รถหนึ่งรถสอง
โดนสองพี่โดนสองพี่โดนสอง
พี่พี่มีโบใช่ไหม
ลงมาเล่นข้างล่างเลยไม่ต้องอยู่ข้างบนลงมาเล่นข้างล่างลงมาเล่นข้างล่างเพราะว่า
ไม่ ไม่มีคูณสี่ไม่มีคูณสี่
ไม่ต้องไปยิงสู้มันไม่มีประโยชน์
เราเราเราเปล่าไม่ได้เฉยไม่แบกนะ
ไปตีตีตีเตียงให้ผมหน่อยตีเตียงให้ผมทิ้งหน่อย
เอาเอาเจมะ โอเคโอเคโอเค
น่าจะใกล้ตายแล้ว
ใครดูอยู่ขอกดไลค์ตรงเล็กหน่อยนะครับขอกดไลค์ตรงเล็กหน่อยนะครับ
ลงทางไหนกันวะน่ะเจมส์
ทางโน้นทางโน้นทางเราเนี่ยฝั่ง
นี่ไงอ่ะ
อีกประตูหนึ่งน่าจะเป็นบิววิติส
มีโลเกตนะเราต้องบินกลับอ่ะ ใครเดินอยู่ข้างนอกอ่ะ
มีคนเดินยากนะพี่ไม่มีแล้วแววอะ
ใช่เป็นคนนั้นเนี่ย
อีกประตูหนึ่งน่าจะเป็นบิวอะ
ฮอมา มีฮอมามีฮอมาระวังด้วย
ของหมดแล้วของเพิ่มหมดแล้วอะเหลือประตูท้ายอะ
เฉยๆต้องออกไปซื้ออ่ะออกไปซื้อได้ปะอะไรประตูอะไรอ่ะ
มีโอเคดูดิ
ประตูกากประตูกาก
เจ็บเจ็บ
ลูกเดียวก็อยู่แล้วเนี่ย
ขอ
ไม่ไม่มีไม่มีอะไรเหลือๆเลยอะแบบเหลือๆเหรอ
ไม่มีเหลือลูกไฮเก้าลูกกระสุนดำเนี่ยเดี๋ยวไม่แตกเลย
ตัวซ้ายก่อน
พอพอ ตัวง่อยอ่ะ
อะไร
ประตูไฮประตูไฮ
ซื้อได้ปะซื้อซื้อซื้อไอ้นี่ปะของกากาได้ปะ
ไม่ตกลงประตูกลางหรือประตูไฮกันเนี่ย
ประตูกากประตูกากประตูกาก
<laughs> ลองดู
พอ
ฮออยู่มั้ง
อะไรอะไร
พอ
ลูกกระสุนดำหรืออะไร
ลูกลูกอะไรก็ได้ซื้ออะไรได้บ้างอะ
ลูกบ้องลูกบ้องลูกบ้อง
ไม่คุณมีกระสุนดำหรืออะไรตอนเนี้ย
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว อันนี้ลูกบ้องไฮดียิงไม่แตกนะบ้องไฮน่ะ
เดี๋ยวออกไปซื้อให้ออกไปซื้อ
สู้สู้ครับ
เหลืออีกแปดสิบสอง ใครกี่ฮอ
มองหายได้อยู่มองหายกินลูกกับเจมส์
ไม่แตก
ต้องหายพอ
ฮอไฮเหลือ
น้อย
อ๋อ
สี่ลูกหมดแล้วน่ะ
ไม่พอไม่พอไม่พอเดี๋ยวผมซื้อสุนดำให้ซื้อสุนดำให้มัน
เออ เกือบแตกอ่ะ
ยิงยิงเรื่อยๆเลย
ด้วยไอ้ดอกมันช้าครับไอ้ดอกมันล่อล่อเกินไปไอ้ดอกมันล่อผิดเกินไปฮะ
รอดเช้า
มาเกิบเราเกิบ
สวัสดีครับพี่ธีรศักดิ์นี่คนที่กดดาวมาเยอะมากสวัสดีครับพี่
อาจ
ใครยิงอีกยิงทำหาเก็บลูกกระสุนไปยิงคนอื่นเถอะ
มีคนอื่นเนี่ย
ดูดูดูกล่องเลยกล่องตรงนู้นอะไอเนี่ยเกาะเต็มเลยเกาะเต็มกล่องเลย
โอ้โหพอ
โรดีคุณมาได้ไงวะ
ใครเขาโยนระเบิดแล้ว
เหลืออะไร
ไปอีกห้าเองอีกห้าอีกห้าอีกห้า
นี่ผมมีลูกลูกเนี่ย
เก็บยิงเลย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 พอแล้วพอแล้ว
ไม่เดียได้เดินยากป่ะเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไปไหนอะ
ย่า ย่ามาอยู่ในบ้านย่ามา
มีอีก
ทางออก
อยู่ในบ้าน
อ๋ออ๋อ
ทางออกเหรอไม่ไม่อันนู้นมัน
ไง
นี่ไง
ทางเข้าอยู่ฝั่งนู้นนี่ แล้วประตูกาลาดดีเปล่า
เนี่ยกระลาดเนี่ย
พอป่ะน่ะ
ประตูกาลาดต้อง อาร์ พี จี อ่ะ
มีกระสุนดำอ่ะเต็ม
เท่าไหร่
ที่มี
ไม่
เลยไม่ถึง
กี่ลูกอ่ะ
พอไม่พอ
มีเจ็ดสิบลูกเนี่ย
ใครมีแต้มสิบสี่แต้มมันสิบสี่แต้มซื้อ
ไม่ว่า
อาร์ พี จี ได้นะ
ไปเอ็ม
เอ็มสองป่ะ
เรา
นี่มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ็มสองเอ็มสองมา
ใช่ใช่
ไม่ใช่ เอ็ม สอง ไม่ใช่ เอ็มสอง
เอ็มสอง
เอ็ม สอง ไม่ขนาดนี้
เอ็มสองจะเสียงมา
ไม่ใช่
เอเคเก็บเสียง
ไม่ใช่เหรอ
เอเอเค
ไม่ เอ เค แอล อาร์
เอา แอล อาร์ ตัวเนี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยโอ้โหล่วงล่วงขึ้นมาชุบหน่อยขึ้นมาชุบในรูหน่อย
รู้เดี๋ยววะ
ดื้อจริงๆเลยนะ
มันอยู่รอบบ้านใช่ไหมเนี่ย
มาเยอะนะมาเยอะนะมาเยอะมาเยอะ
อยู่รอบบ้านอยู่รอบบ้านรอบบ้าน
ระวังมันขึ้นหินพี่วัน
ยัง ยังต่ำสามตัวนะ
ที่ไอไป
โอเคโอเคโอเค
ติดขึ้นมาช่อง
ขึ้นหินนะพี่วันระวังขึ้นหิน
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกรอรอไม่ต้อง
มองไม่เห็นวะ
น้องน้องนี่อยู่ตรงเท้าพี่เดีย
เฮ้ยโดนตรงไหนยิงอ่ะ
โอเคโอเค
ข้างหลังพี่หลังพี่ตรงตรงหินสูงได้ข้างหลังอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เออกูเห็นแล้วอันนึงกำลังนั่นอยู่กำลัง
เสียเปรียบต้องย่องมาชุบต้องย่องมาชุบถ้าปีนบันได
สองตัวสองตัว ใช่ใช่
จุบแล้ว
เรายิงได้
ระยะประมาณนะ
เฮ้ยมีระเบิดระวังระเบิดเดี๋ยว
เหี้ยมันไปมันมา
ระวังระเบิดระวังระเบิดหลบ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 ระเบิด
หลบหลบหลบเข้าไปเข้าไปเข้าไป
วันนี้เดือดไหมครับ
เหี้ย
เข้าไปดักข้างนอกหน่อยเข้าไปดักข้างนอกหน่อยเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะปีนเข้ามา
ผมผม เจ็บผมโดนระเบิดเจ็บผมโดนระเบิดเจ็บ
โอ้สามสี่ตัวเลยเข้าแล้ว
มันใส่จุลไซไม่ต้องกลัวถ้ามันปีนเรายิงได้ถ้ามันปีนเรายิง
แป๊บนึงผมโดนระเบิดเจ็บ
เอาปีแล้ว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 
ได้
ปีแล้วหนึ่งปีแล้วหนึ่ง
ปีแล้ว
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวยสวยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมาปีน ภูเขาภูเขาเล็กอยู่
แป๊บนึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวลงหน่อย เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวลง
ถ้าปีนเรายิงได้ได้เปรียบมันปีนมันต้องเสียเสียทั้งเลือดเสียทั้งเวลาสู้ไม่ได้หรอก
เราเราเรา เราดูให้อยู่เราดูให้อยู่มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว มันขึ้นเขาเหมือนเดิม อันนี้ชุดเต็มแล้วนะเนี่ยอะไรที่เรา
โอ้โหสายนั้นไม่ล้มว่ะ
ยิงสู้มันยาก
ยากยาก เอ ห้า
ลวงหนึ่งป่ะ
มาตรงไหนวะ
ขอบคุณดาวครับขอบคุณดาวทั้งสองคนนะครับพยายามแค่ไหนถึงจะได้จะเธอเก้าสิบดาวขอบคุณมากครับพี่
ใช้
อืม
แล้วก็มีอีกห้าสิบดาวจากพี่ธีรศักดิ์ขอบคุณมากนะครับแต่ยี่ท่านทั้งสองคนอยู่สนับสนุนกันนานๆนะครับ
เนี่ยน้องก็ซื้อไปไหนเนี่ยน้องเหลือสี่แต้มเนี่ย
เหลือแต่ไม่มีใครเหลือสิบสี่เลยใช่ไหมไม่มีเลยไหม
ไม่มี
ทำไงทีนี้เอ่อ พี่เอาไอ้ดอกไปแล้วอะ มันรู้จะตกในรั้วป่ะนะตกนอกรั้วแน่เลยเห็นเมียวเนี่ย
รอรอ แต่น้องแต่น้องว่าไอ้พวกนั้นน่าจะดันเข้าเลย
ไม่ดันหรอกเพื่อนมันตาย
มันเสียเปรียบจะดันได้ไง
มันเหลือมันเหลือแค่สองตัว
ถ้าเราถ้าเราได้ยินเสียงจิ๊บจิ๊บเราแค่วิ่งออกไปยิงก็แค่นั้นน่ะมันไม่ยาก
มันโดดขึ้นหินแล้วชนซ้ายมันโดดขึ้นหินแล้ว
โอเคผมรอยิงอยู่
มีสามตัวขึ้นหินแล้วสามตัว โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเหลือสามตัววัน
สวัสดีครับพี่โจจูขอบคุณ support เดือนที่สามครับพี่ thank you for supporter three month I love you man ขอบคุณมากครับ อยู่ support กันนานๆนะครับคนที่สามแต่ไม่ค่อยคอมเมนต์เลยนะพี่ไม่ค่อยคอมเมนต์เลยนะ
อืมตายว่ะ เออ
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยพอคุณทยอยตายกันทีละคนแล้วมันก็จะเข้ามายิงกระบาลผมเดี๋ยวนี้
โอ้โห
นั่นเออตายกันหมด
เจ็บรอเลยเจ็บรอเลยเจ็บหนัก น่าจะล่วงหนึ่งวะ
มันเจ็บมันก็ปั๊มยาแล้วกว่าจะมันจะมามันก็จะ
ไม่ร่วงไม่ร่วง
มันมันล่วงหนึ่งเนี่ย
ใช่เหรอไม่ร่วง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 
ใช่เนี่ย มันโดดมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วหนึ่งมันขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่ง
เข้าแล้วเข้าแล้วขึ้นแล้วหนึ่ง สวยสวย
สวยลงหนึ่งสวย มันกำลังจะขึ้นอีกหนึ่ง
ชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อน
วัน แต่แล้วปืนวันวันปืนปืนปืน
ได้แล้วเหรอเอาได้ได้เอาไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวน้องยิงฟรีๆนั่นน่ะ น้องสเปรย์เป็น
อ่ะอ่ะ
โอ้ยตายหามาคำเอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย้บัฟเข้ามาทำไมอีกไอ้สัตว์กูละขี้เกียจเอ้ย
ย พี่เล็งพี่เล็งให้น้องนะเดี๋ยวน้องไปไหล
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอตัวบนมันโค้บอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยมันรออะไรวะนาทีเนี่ยจะรูดให้หมดเลยเนี่ยจริง
ไอ้เหี้ยเราเน้นแม่งอยู่ข้างหลังไอ้สัส แป๊บนึงแป๊บนึงวันแป๊บนึง
เจ็บนะเจ็บนะอู้สี่นัดแล้วเดี๋ยวน้องมุกก่อนน้องมุกไม่ทัน
มันลงมาแล้วมันลงมาหาผมแล้วพี่วัน
ๆแม่งเอ้ยตายแล้วไม่ซื้อปืนไม่ได้อ่ะ
โอ้เบบี้ ลุกลุก
โอ้โห
เอ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันเขาจะสนใจเราแล้ว
ออกมาหมดแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ไม่อยู่ตรงน้องนะอยู่ตรงบ้านหินที่แตกอะ
โอเคโอเค
การบ้านเดือดไหมครับเดือดครับพี่ สุดๆนะฮะสนุกสนุกสนุกครับ ขอบคุณยี่สิบแปดดาวด้วยครับพี่ธีรศักดิ์ จะมีใครปีนเข้ามาไหม
มารอปี
มันมันรอมันกลับน่าจะกลับที่เดิม
ยัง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 
มาเก็บปืนมาเก็บปืน
ไอ้ดอกตกข้างนอกว่ะชิบหายแล้วไอ้ดอก
สองตัวสามตัว
สี่
ตกข้าง
สี่
ตัว
นอกว่ะ
ตัว ตัว
มันต้องปีนสองฝั่งพร้อมกันน่ะ
มันปีนฝั่งเดียวมันอยู่ฝั่งเดียว
ใครว่ามีมีปืนไหมมีปืนไหมน่ะ
ชิบหายไอ้ดอกตกข้างนอกโคตรจังไรเลย
โอ้โหแม่งเก็บปืนกูไปเกลี้ยงเลย
โอ้ เจ้า
มียังไม่มีตะขบ
เอายังไงเนาะประเดี๋ยว
มันจะปีนทางอื่นเจมจะปีนทางอื่น
อืม
โอเคโอเคผมรอจังหวะรอจังหวะ
ผม
พี่ดีรอ
มันจะ
ชอบเดือด
พีดีได้ปะ
ปีนมันจะปีนทางประตู
เดือดครับ
อะไร
ใหญ่มันปีนทางประตูใหญ่แล้ว
อาพีดีได้ปะ
โอเคโอเคโอเค
ได้ได้พี่อยู่ที่เดิมเนี่ย
ฝั่งสองตัวนะ
เดี๋ยวรับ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 เดี๋ยวเราเอาปืนไหมไป
ไอ้เหี้ยจะบล็อกโซนอีกเดี๋ยวพี่วิ่งไงบ้าง
ถ้ามันเข้ามาแล้วบอกด้วยนะ
พี่บอลมายัง ขึ้นยังขึ้นเหล็กยัง
มาแล้วมาแล้วมา แล้วขึ้นแล้วเดี๋ยวไอ้บอลไปแปะเลย
ไอ้วันเลยวะ ไอ้วันแปะเลยวะ
โอ้ยไม่ไม่มีไม่บ้องเหลือเลยเหรอ
ปีนแล้ว
มันมี
เดี๋ยว
เจมปีนแล้วเจม
ทีนี้ไม่ต้อง
อืมเกือบตาย
เหลือสามตัวเนี่ยเราจะเอาไงได้วะ
คุณจัดการเลยข้างนอกกับผมยิงเอาไม่ได้อ่ะ
กลับมา มีทางเดียวคือกลับมาบ้านแล้วมาทำของ เอ็ม จี ไปรูดๆหน้าแล้วนิดนึง เออ เพราะช็อตสวยๆแล้วมันจะตอบไม่ได้ไม่รู้ยังไง อ่ะพี่เดีย
นั่นแหละดิ
เอฟวันด้วยได้ปะ
อันนี้ใครยิงบ้อง
มันรู้อ่ะน้องน้อง
มันยิงเหรอ
ไอ้วีวันมันยิงโดน
น้องอยู่เออ
ยิงโดนไม่ได้
สวยโรนิน
โอ้โหมัน
ทยอยลูดมันเอาแล้วปีนเข้ามา
น้องบอกน้องบอกปนอยู่
มันแตกแล้ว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  เราต้องวิ่งไปกำแพงนั่นเลยวัน
ลอยล่วงล่วงล่วงมันล่วงแล้ววู
น้อ้งน้องน้องน้อง ถ้ามี แอล อาร์ นะป่านนี้มันตายเรียกแล้วเหลือสองพี่เหลือสอง
เหลือตัวเดียวปะ
สองสอง
รูดดิรูดดิเออสวย
โดนผม
ตายตาย
เหลือตัวเดียวบนหินบนหินเหลือตัวเดียวเดี๋ยวผมผมเล็งให้ผมล็อกบนหินอยู่ล็อกบนหินอยู่
พี่อีก หลังหลังกำแพงหลังกำแพง
มีผม ชนให้ผมชนให้
สองตัวสองตัวเหลือสอง
ดึงมาก่อนดึงมาก่อนเหลือเหลือให้เพื่อนเราโถมเอา
แป๊บโอ้ยผมผม
เจ็บเจ็บเจ็บ
เย้ยผมล้ม
โอ้ตายว่ะ
แอล อาร์ กำลังเก็บ แอล อาร์ ผมล้มเอ้ยเหลือสอง
หลังกำแพง หลั <coughs> งกำแพงเจ็บมาก
วันถ้าเกิดถ้าเกิดมาหลังกำแพงบ้านของกำแพงมันน่ามี แอล อาร์ อยู่ชุดเต็ม
พี่บิวตี้เต็มเต็มตัว
วันลูดปืนไหมลูดปืนไหม
คุณต้องทำลูกบอลเพิ่มอ่ะ
ไม่มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ปืนกระเด้งว่ะ
เพื่อนมันน่าจะมาครบแล้วผมต้องลงละ
ใช่
โอ้เจ็บหนักเลย
ปืนแม่งกระเด็นหายไปไหนวะ
ปืนที่มันไม่มีครับพี่บ้านเราแตกครับพี่ขอบคุณพี่ธีรศักดิ์สำหรับสี่ร้อยดาวด้วยนะครับเมื่อกี้ขอบคุณมากเยอะกดมาเยอะมากครับพี่เดี๋ยวนี้คนกดดาวเยอะเหลือเกินเนาะจะครบ แปดหมื่น ดาวแล้วครับนี่จะครบ แปดหมื่น ดาวแล้วครับขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนมาด้วยเนี่ยรวมอีกประมาณเก้าร้อยอีกแปดร้อยกว่าดาวครบ แปดหมื่น เลยครับพี่วันนี้ที่สิบเจ็ด สิบหกแล้ววันนี้มีใครถูกหวยบ้างครับ คุณกลับบ้านไปทำลูกบอลดีกว่าไหมมีของพอว่าน่าจะมีของพออยู่นะ
คิวมี่คิวมี่ฟิกฟิกฟิกคิวมี่คิวมี่
เดี๋ยวทำลูกบอลแล้วเดี๋ยวคอยหาหาวิธีเข้าอีกแบบนึงผมต้านไหวอยู่ผมต้านไหว
เอ๊ะ คิวมี่ อะไร
ถ้ามีทนายเนี่ยเปิดทีละหัวเลยนะ
เออก็ได้แหละคุณหากลับบ้านไปหาทำลูกบอลดีกว่าเดี๋ยวผมผมต้านผมต้านเองเนี่ยไหว
ไปบ้านไปบ้าน
ไปละไปละ
อ่ะชิบหายแล้วของมันเกลี้ยง
ผมยิงมาได้ทิ้งไปแล้วนะ
เดี๋ยวมันเต้นโฮมใหม่
เดี๋ยวจะเดียวใช่วะ
สองเมื่อกี้เหลือสอง
สองสอง ตัว
มาสองแล้ว
เหลือ แอล อาร์ กับ เอ เค มันมัน
เอลอาร์ พี่ยิง แอล อาร์ พี่ยิง แอล อาร์ มันตายแล้ว
อ๋ออ๋อนึกอะไรเรื่อง
เก็บ แอล อาร์ มันแต่พี่ล้ม <laughs> เฉย
อ่า
มีหัวร้อนอะแบบนี้
มันใช่ไหมพี่มันใช่ไหมมันเข้ามาไม่ได้หรอก
โลเอาเหล็กมาไปดิ
ถ้ามันไม่ขี่ฮอเข้ามามันเข้ามาไม่ได้พี่
ได้ได้ได้
เฮ้ย
มันต้องปีนเข้ามาอย่างเดียวอ่ะ
พี่ดูเซ พี่ดูเซมิอันโหดหายของเขานะ
แตก
มันจะล็อก
เอาเหล็กไหมนะ
เฮ้ยมีมีโบอยู่วันมีโบอยู่
เออสไนนัดเดียวอยู่เลยชุดลันไซอ่ะ
มีตะขบ
เอาโบไหมเอาโบไหม
มีตะขบมีตะขบคุณไกลอยู่เนี่ย วันอยู่ไหนมึงอ่ะ
อ่ะนี่ผมทำอะ
เราอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งอ่ะ
ทำทำไว้ให้นะ
อยู่บ้านของอีกหลังหนึ่งอ่ะ
ผมพี่มีโบพี่มีโบคุณสิบหก
ไปดิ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 
ไม่คิดเอ้ยนี่อยู่ไหนวะ
แล้วจะไปยังไงอ่ะ
คิดอะไรไป
ต้องตายไป
หลบก่อนหลบก่อนมันล่อล่อโยนระเบิดอะมันซื้อระเบิดมาโยนเหรอ
ก็ให้บิวตี้โฮมไปดิ
เอาหุ้นเป็นเอาหุ้นเป็นโซดาไป
ใครโฮมไปบ้านนู้นได้บ้างอ่ะ
ผม ผมไหนได้ได้ได้
พี่ทีพี พี่ที่ไปหาวันแล้วมีวันเอาโบไปนะ เดี๋ยวพี่ไปตายให้เดี๋ยวพี่ไป
เอ้ย
เดี๋ยวพี่ลงไป
เกือบตาย โดนระเบิดมาเกือบตายมีระเบิดมาจากไหนเยอะแยะวะ
ถือเอาดิ
เฮ้ยบ้องยัดว่ะ
ใช่เหรอ
ไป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 
ไอ้วันนี้โบโบ <laughs> เดี๋ยวพี่ตายให้เอา เอาตัวให้พี่เอาตัว
ไฟไม่ใช่เหรอ
โอ้ยืนกันเต็มเรื่องหน้า
ตัวนี้ไอพี่เดี๋ยวพี่ไปเอง
โอ้โหคูณสิบหกเชฟเป็ด
เออต้องเดียวอ่ะ เดี๋ยวไอ้หยวนเก็บเซตไว้ให้เดียวด้วย
เก็บแล้ว ผมจะไปกู้โลกกัน
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวยไปพี่เดียเกิดเกิด
เออ
พี่พี่เนาะ
เจมส์ตาย
เหรอ
ตายมันไม่รู้จุดตกระเบิดไง
ไม่เป็นไร
เฮียไม่งเยอะ
อันนั้นไปกู้ให้พี่เอง
บ้านอยู่พิกัดอะไรอ่ะ เดี๋ยวมันปีนแล้วเดี๋ยวมันปีนแน่ๆมันปีนแน่
ปีนอยู่แล้วมันปีนอยู่แล้วเดี๋ยวพี่มาที่พี่
เดี๋ยวละเดี๋ยวละทำไม
โอ้โหวิ่งเข้าบล็อกไอ้วิ่งวิว ที่พี่ใหม่ที่พี่ใหม่ที่พี่ใหม่
เรามาได้อะ
ที่พี่ใหม่
พี่เดีย
มันก็
ที่พี่ใหม่
พี่เดียพี่เดียหลัง
มันก็ต้องบินออกอ่ะมันก็ต้องบินออกมันก็ต้องบินออก
ไปแล้ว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 
ล้าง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 
ที่พี่มาที่พี่มา
เดี๋ยวมี sniper พี่เล่น sniper ให้ไหมเอานี่เอาพี่เล่น sniper ให้ดีกว่ามาบิออน พี่มั่นใจ
เอาพี่ไปลงเล่น
หากำแพงเช็ค
ว่าหัวเนี่ยอยู่ด้านซ้ายอ่ะเอากระสุนมาดี
เฮ้ยโอ้โหไม่มีใครยิงเลยเหรอ
เจ็บสอง
แตกไม่ตาย
เอ้าอู้น้องน้องน้องพอดีน้องน้องพอดี ไปเลยหันหันมาชุบเนินหินได้ไหมหินตรงเนี้ย
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
เมื่อกี้มันซ่าก็พอดี
โถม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 หน่อย
เออพี่เล่น sniper ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพร้อมน้องผมผมพร้อมน้อง
ลุก
มันน่าจะอ้อมซ้ายมาน่าจะอ้อมซ้ายมา
อยู่ไหน
คิดคิดยาเล่นเอาล็อกให้ล็อกให้กำแพงได้มีหนึ่งกำแพงมีหนึ่งกำแพงมีหนึ่ง
ความยาวนะ
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
หาขวาขวา
แพง
โอ้ยผมตายผมตายซ้ายเจ็บ
ขวากูเล่นขวาก่อนเล่นขวาก่อนเอาตัวขวาก่อนโห
เดี๋ยว
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
สวยสวยทีนี้ทยอยใจเย็นใจเย็นรอรอรอเดี๋ยวซ้าย สวย
ตายหมดตายหมดตายหมด
ตายหมดตายหมดเออก็มาดิวะ
สวยสวยสวย
ปีนเข้าไปเก็บของในบ้านก่อนดิเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่รอดักข้างนอกให้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเต็นท์ให้มันก่อนข้างนอกเนี่ย
เอาออกมา ดี แอลไอตัดต้องการพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวมาไม่ได้เดี๋ยวมาไม่ได้
ปีนเข้าไปเลยปีนเข้าไปเลยพี่ข้างนอกให้ก่อน
รูดสอง
ย้ำเลยสองหลอดอีกเทย
เข้าเลยปะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเลย
ไปเลยเดี๋ยวปั๊มยาก่อน
เดี๋ยวผมขอเก็บศพนะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว คุณตบอยู่ไหนอะ
มีคนมาเหรอ
อยู่อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่ง
ไม่อันนี้ไม่ใช่ศพคุณใช่ไหม
ไม่ใช่เนี่ย
เดี๋ยวพี่ล็อกข้างนอกก่อนเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยข้างในเข้าไปเลยก่อน
ปืนเก็บไปแล้วอ่ะ
ปีนเข้าไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้ปีนปีนเข้าไปก่อน
เอาปืนเอาปืนเนี่ยปืนปืนปืนคุณอยู่นี่ป่ะเนี่ยปืนเอเคป่ะ
เอเคป่ะโอเคใช่
เอเคไรไรนั่นป่ะ ชุดอะไร
ด้านซ้าย ขอยาหน่อย
เข้ามาเข้ามาก่อน
ยาคนละห้าหลอดยาคนละห้าหลอด พอยังพอยัง
เออ
พอแล้วพอแล้ว
เก็บเก็บศพนี้ไปเลยเก็บเก็บกระสุนกระสุนไปเลย
เข้ามาเร็วน้องเข้ามาแล้ว
ระวังนะ ระวังนะมันจะเกิดแถบ
ไม่เป็นไรมันเกิดมันก็ไม่มีของเล่นเนี่ย
ใช่ยังไม่จะมาเติมอ่ะ
ปีนเข้าไปเลยปีนปีนเข้าไปเลยเดี๋ยวผมดูข้างนอกให้ก่อน ตกลงของบ้านเราเกิดเกิดบ้านไปทำของดิต้องเอาต้องใช้ลูกสามลูกอะ ถ้าไม่งั้นมันบึ้มบึ้มห้องกาลาดต่อไม่ได้นะ
ใช่
ก็ใช่
เอายาหมดอีกเถอะ เก็บยาสักเล็ก
เก็บเก็บซันเฟอร์ในตัวเดียวแล้วบินกลับบ้านเลยไปทำบ้านเก็บซันเฟอร์ในตัวเดียวใช่ไหมมีซันเฟอร์อยู่สามพันผมเห็นอยู่ ในตัวเดียวตัวผมลองดูลองดูในศพเออ
อยู่ในตัวไม่ตัวเล็กอ่ะ
เอาไม่บ้องมาดิไม่บ้องมา
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราบินกลับบ้านก่อน
ไม่พี่ซื้อมาแล้วพี่ซื้อมาแล้วพี่ซื้อมาแล้วสิบสองลูก
ไปไปไปเอาเก็บ เจ็ดเค
โอ้ยรวยเกินนะ
ไม่เกินน่ะ
ตัวแล้วนะ
ผมจะเข้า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 แล้วผมจะเข้าแล้ว
ท้าย
เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวผมให้เดี๋ยว
แล้วใครแล้วใครมันดึงบันไดออกเนี่ย
ท้ายออกไปแล้วนะ
มีโลเกตไหม สิบห้า
โอเคเหรอ
บิวเจอบิวเจอบิว
สวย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 
รอก่อนรอก่อนกำลังขึ้น
สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ด
วู้เราเดี๋ยวเพิ่งเก็บรู้ก่อนเพิ่งเก็บเพิ่งเก็บเพิ่งเก็บ
ใครปีนใครปีน
อู้สิบโฟสิบสามลูกโฟสิบสามลูก
ฮะ
ทีโฟสิบสาม
ใช่ใช่ใช่
เราบินกลับไหม
บินบินฮอกลับบินฮอกลับคุณคุณรอตรงฮอเลยคุณรอตรงฮอเลย
บินไปสิโอ
เอาโลเกตขึ้นมาโลเกตขึ้นมา
เคลียร์เคลียร์ศพก่อน เคลียร์เคลียร์ศพก่อน
ไหนไหนเขาดูก่อนเขาดูก่อนตรงนี้ดูก่อน
วางเตียงไว้ดิวางเตียงไว้เดี๋ยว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 เกิดเดี๋ยวมาเกิดเดี๋ยวมาเกิดเก็บอีก
นักข่าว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  โอ้นี่ห้องบิวห้องบิวห้องบิว วู้
เอเคเคเคเอาเอเคกลับบ้านด้วย
เจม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 
หมดแล้วมันรวยเอ้ยทำไมผมวางเตียงไม่ได้กระเทยเก็บอยู่หน่อย
สองหมื่นเจ็ดครับสองหมื่นเจ็ดคุ้มค่าอยู่คุ้มค่าอยู่
บล็อกบล็อกบล็อกระวางเตียงเดี๋ยวมาเก็บอีก
โอ้
บล็อกระวางเตียงบล็อกระวางเตียงโหล
ไม่ไป
คุณคุณเก็บคุณเก็บปืนไปเลยคุณเก็บปืนไปเลยคุณเก็บของแร่
เก็บอยู่เก็บอยู่ เจมเจมเอาแรกไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยในกล่องในกล่องปืนอะ
เคลียร์เคลียร์บิวก่อนเคลียร์บิวก่อนเคลียร์บิวก่อน
โอเคโอเคเก็บวิวนะเก็บวิวนะคุณกดวิวใหม่กดวิวใหม่กดวิวใหม่
อ่าขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยเดี๋ยวไปบล็อกข้างบนก่อน
เออข้างบนนะข้างบนโบอยู่เลย
มีคนมา
คนที่เก็บเสียงมาแล้ว
มีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว
ทางขึ้นอยู่ไหนวะโหอะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่เห็นบันไดป่ะนี่นี่
เห็นกล่องเกาะไหมที่เกาะเต็มๆมาเก็บไว้หมดเลย
นี่นี่
เจมไม้อยู่ที่ใครไม้อยู่ที่ใคร
ขึ้นนี้แปะนี่
ไปที่ผมเอามาหมื่นหนึ่งมีมีไหนอยู่ไหนคุณอ่ะไหนคุณอ่ะคุณโยนโยนทางเข้ามาเอา
นี่นี่ทางนี้ทางนี้
อันนี้เนี่ยโยนโยนไม้เนี่ยนี่เก็บเอาเก็บเอา
ใครก็เยอะแชร์แชร์บิวให้หน่อยดิ
แล้วคุณจะ
พี่
เจ็บแล้วตัวข้างนอก
พี่แชร์ให้
ยาวเหลือเกินว่ะ
มันอยู่เขาเดิมนะตัวหนึ่ง
เข้ามาเลยเข้ามาในบ้านเลย
แชร์ละ
แล้วแล้ว
อ่ะจะจะเอาฮอออกไหมเหรอ
ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เสี่ยง
ไม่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 
โอมดีกว่าโอมดีกว่า
ไม่เสี่ยง
มันเยอะเหรอ
เจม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 มาใส่ประตูงี้หน่อย
มีตัวเดียวเอง
สองประตูแล้ว
โอ้ยสองตัวแล้วว่ะ เจ็บหนักแล้วเจ็บหนักหมดละ
วางเตียงนะพี่วัน
เตียงก่อนดีกว่า
น้องกระโดดเข้าไปไม่ได้ ไม่งั้นตายแล้วเนี่ย
เข้าหน้าบ้านดิ
เดี๋ยวเดี๋ยววางให้เดี๋ยวพี่วางให้วางให้พี่วางให้
เข้าหน้าบ้านเข้าหน้าบ้าน
วางละ
สร้างสร้างดิสร้างสิ
โอเค
ร้องร้อง
มาเคลียร์เรากลับบ้านดีกว่าปลอดภัยอ่ะไม่ได้ซื้อผมเลยจังไรเลยผมอะ เก็บศพฝั่งเรามาหมดยังข้างนอกอะ
ไม่ไม่มีขายอ่ะ โอ้ย เอ เคแบ็คเอาจะมาขายแล้วเฮ้ยไม่ใช่แอลอาร์
อ่ะ สวัสดีครับคุณชื่ออะไร บ้านคุณอยู่ที่ไหน
บ้านคุณอยู่ที่ไหน
นั่นเล็กๆเอ้ย
ไป ผมจะพาไปเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมตายแล้วคุณเอาของตามผมนะโอเคเปล่า
ปืนเนอะ อุ้ยปืนอะไรเยอะขนาดเนี้ย ว้าว
กระเทยบ้านก็แคบ
ทำไมบ้านมันอยู่ในรูหนูนะฮะพี่โรเล่น อายาย
เดี๋ยวเอากล่องลงศพวางดิ
วิติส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 ถ้าผมตายแล้วของตามผมนะผมพาไป
ว่า อ่าเดี๋ยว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 
โอ้แล้วมึงจะมาตั้งโต๊ะหนึ่งทำไมเนี่ยเพื่อ
อ้าว ไม่ตอนตอนแรกจะทำเสียงแบบให้มันดังๆเข้าไปเขาตายพอดี
เอ้า กดผิด
แล้วเสียงมันดัง เฮ้ยเมื่อกี้ยิงสไนมา
เมื่อกี้จะกดลากแมปซะหน่อยไปกดโดนที่นอนเกิดเฉย
เกิดเฉย
ต้องมีคนเคยเป็นอย่างผม
ทำไม พี่ตกเล็ก
ว่าไงบ้าง
วันนี้แตกพรุ่งนี้ฟาร์มใหม่นะ
ทำไมพี่ ทำไมพี่ต้องบอกว่าเกิดเฉยทำไมต้องเฉยต้องเฉยด้วย
ธรรมดาเกิดธรรมดาโลกไม่จำเกิดเฉย
เหมือนว่าแตกหนึ่งอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ป่ะ
สวยพี่สวย
โอ้โห ยิงไม่โดนตะโกนร้องเต้
มาไม่ได้นึงเดี๋ยวพี่เข้าใจอีกรอบนึงก่อนรอรอพี่เข้าใจอีกรอบนึง
เฮ้ยดีจี ไป อุ้ยบ้านเรามี เอ เค เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
วันนี้ที่ตีพงครับเดี๋ยวพาไประเบิดบ้านไอเชวันมันยิงพี่ตอนเปิดตีมพี่จำไม่ได้มันเอาซิมพี่ยิงพี่อ่ะแล้วมันสับพี่ด้วยรอบนึงพี่เครียดอีหลี
โอ้โหกำหมัดยืนเลยใช่ไหม
โอ้โหพี่ลุกขึ้นนอนเลยจริง
ฮะลุกขึ้น
<laughs>
ไม่มีใครขัดแล้วนะ
มา เอาเอาของในตัวผมที่พี่ทำเลย บายชีวันมันอยู่แถวนี้แหละเชื่อผมคุณต้องมีศรัทธา
พี่ชื่อพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ต้องมีสักวัน สัก
ไม่นานเกินฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มีทุย
พอมาอีกแล้ว
เฮ้ย
บึ้มมาเนี่ย
บ้านผมไฟดับขัดเมื่อเช้าบ้านผมก็ไฟดับกันพี่ฝนตกไฟดับอินดี้
พี่โรนิน
ขอเพียงเธอรอ
อ่ะ
เราว่าเราเราเข้าบ้านก่อนไหมแล้วว่ามัน
เองอยู่เองให้โรนินเฝ้าบ้านก็ได้เดี๋ยวเองมาบึ้ม
คอมเมนต์มาวันว่ะ
พอโรนินเขาสายอยู่บ้านอยู่แล้ว
แล้วแล้ว เราเราเป็นลอยๆก่อนไหมลอยบ้านเราก่อนไหม
ข้างบนเนี่ยเป็นบ้านข้างบนพิจิตรเนี่ยเป็น
มันจะได้
แล้วมาแล้วระเบิดแล้ว
บ้านข้างบน ใช่เหรอ
ใช่อ่ะ
ได้เหรอ
กลับกลับเลยกลับเลย
เออ
โฮมแล้ว
ทำแม่บ้องกับลูกบ้องทำแม่บ้องกับลูกบ้องเลย โบกโบกเข้าไปเลยคลายหมดแล้วทำแม่บ้องกับลูกบ้องเลยเอาไว้เอาไว้ยัดสู้ทำเลยทำเลยไม่ต้องรอ